ครับ ครับก็ใน ช่วงนี้เนาะอากาศนะครับก็หนาว นะอากาศเย็นนะก็ดูแลสุขภาพกันนะครับ ดูแลสุขภาพ น้อง หันลำโพงหน่อยนี่หันลำโพงมานี่หน่อย อีกเอา ครับขอบคุณนะฮะที่ ครับก็ วันนี้นะฮะท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านเนาะได้มาแสดงถึงน้ำจิตน้ำใจ ไมตรีที่ดี ให้แก่ทางเจ้าภาพนะครับ คุณแม่หล่อดิษธรรมถือว่าท่านเป็น นะฮะ บุคคล ที่เป็นชาวตำบลวันยาวเนาะเป็นคนเก่าคนแก่ นะฮะที่ทุกท่าน พี่น้องชาวตำบลยาวก็ รู้จักกันทุกคนเลย ใครก็ เปิดเพลงนิดนึง นะครับก็ สำหรับในเรื่องของงานบุญต่างๆนะครับซึ่งขณะนี้วัดวันยาวล่างของเราเนาะ ใน อีกประมาณช่วง นะฮะหลังจากที่ ท่านสมเด็จพระสังฆราชได้ประทานผ้าพระกฐินทอดที่วัดวันยาวล่างนะครับ ก็มีความประสงค์ที่จะ ปรับปรุงบูรณะนะฮะศาลาหลังเก่านะครับของวัดวันยาวล่างของเรา และก็มีนะครับท่านใดที่จะร่วมบุญในเรื่องของการ สมทบทุนซื้อกระเบื้องนะมุงหลังคาเป็นสีแดงนะครับ กระเบื้องหลังคาสีแดง นะฮะเพื่อให้นี่เป็นดำริของท่านเจ้าอาวาสเนาะหรือพระครูพิพิธกิจจานุการ นะฮะท่านอยากจะเห็นหลังคา ของวัดเราเนี่ยสีเหมือนกันนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านเลย นะฮะวันนี้ ทุกท่านเนาะได้มา ร่วม แสดงถึงน้ำจิตน้ำใจนะครับ นะเพราะฉะนั้นเราท่าน ก็มีคตินะครับจาก อมตะธรรมนะฮะได้กล่าวไว้ว่า โลงศพนะครับไม่ได้มีไว้ใส่คนแก่นะฮะแต่เขามีไว้ใส่คนตาย ครับอย่าคิดว่าเรายังหนุ่ม เรายังเป็นสาวอยู่สุขภาพแข็งแรงอยู่ ยังไม่มีเวลายังมีเวลาเหลืออีกมาก รอแก่แล้วค่อยฝึกหัดปฏิบัติธรรมก็ไม่สายนะฮะอันนี้ก็บอกว่าความตายนั้น มันไม่เลือกอายุนะครับเพราะนั้นอย่าประมาทในชีวิตที่ยืนยาว อันนี้ก็เป็นอมตะธรรมที่ นำมา <laughs> ให้ท่านนะครับได้ นะ ครับอีกสักครู่หนึ่งนะฮะ ทางสัปเหร่อเนาะก็จะนำหีบศพของคุณแม่ นะฮะ คุณแม่หล่อนะไปเวียนหรือโยงหน้าหีบศพกันก็ไปส่งกันครับไปส่งกัน นะครับก็เรียนเชิญนะครับท่านใดที่ยังไม่ด่วนกลับเนาะ ไปส่ง นะฮะคุณแม่กันอีกครั้งหนึ่งซึ่งเป็นวาระสุดท้ายนะครับ วันนี้ทาง นะเจ้าภาพเนาะซึ่งก็มีลูกหลาน นะครับที่นะได้ร่วมกันร่วมด้วยช่วยกันรวมทั้งเพื่อนๆบ้าน นะ ญาติพี่น้องที่ได้มาช่วย ในงานบำเพ็ญกุศลศพคุณแม่หล่อดิษธรรมในครั้งนี้ นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นวาระสุดท้ายจริงๆนะฮะอีกสักครู่หนึ่งเนาะไปโยงหน้าหีบศพกัน นะ ครับช่วงนี้เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบในเรื่องของ การนำหีบศพนะครับก็เตรียมตัวนำพวงหรีด นะไปแขวนไว้ที่เมรุเลยนะครับครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณครับพี่ ครับขอบคุณนะท่าน แสนคมนามพงษ์นะโอ้วันนี้ นำ แอลกอฮอล์นะมาฉีดพ่นหอมฉุยไปหมดนะฉีดตรงนี้หอมไปถึงที่บ้านเลย <laughs> ครับขอบคุณนะครับ โอ้ เดี๋ยวที่เหลือครึ่งขวดให้ผมนะ ผมจะได้ไปฉีดต่อที่บ้านผม ขอบคุณนะครับ อ้าวนะครับเนาะ วันนี้ ลูกหลาน โอเคครับ ขอบคุณป้าเตอร์นะ นะครับ คนเก่าคนแก่วันยาว ครับ เอาลูกหลานไปวางดอกไม้จันทน์เลยครับด้านใน ลูกหลานปู่ย่านะลูกหลานครับเรียนเชิญครับ โทษ ลูกหลานมาวางดอกไม้จันทน์เลยครับ ช่วงนี้ เรียนเชิญครับสำหรับทางเจ้าภาพเราจัดไว้3คนถือรูปถือตะเกียง และถือธูปนะ3คนไว้ลูกหลาน นะ ซึ่งขณะนี้เนาะการวางดอกไม้จันทน์ของท่านผู้มีเกียรติก็เสร็จพิธีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะดอกไม้จันทน์อยู่ไหน ลูกหลานยกดอกไม้จันทน์มาใกล้ๆนะเดี๋ยวช่วยถือไปนะครับช่วยถือไปที่เมรุด้วย นะลูกพานต่างๆเนาะมาช่วยกันคนละไม้คนละมือครับ ลูกพานนะ ก็เตรียม นะครับเตรียมลูกพานนะ จุติจุตังอารังกุฏินะ ท่านใดที่ไม่วางดอกไม้จันทน์เชิญครับเชิญนะลูกหลานมาเลยนะ เดี๋ยวใครที่จะถือรูปถือตะเกียงแล้วก็ถือธูปนะครับเตรียมไว้เลยนะครับ3คนใส่รองเท้าให้พร้อมนะรองเท้าเอารองเท้าใส่เลยนะครับเดี๋ยวร้อนไม่ต้องเอาลูกออกไปลูกให้ใครเอารองเท้ามาให้ ใครช่วยถือไว้ก่อนช่วยถือแล้วไปเอารองเท้ามานะ ภาพเหล่านี้เนาะเข้าไปชมใน YouTube ได้นะผมจะลงไว้ให้ เดินมานี่ฮะรอตรงนี้เนาะ ใครแบกตู้พระธรรมตู้พระธรรมนะฮะก็หาคนแบกตู้พระธรรมนะเนี่ยหนูเก็บภาพไปเรื่อยลูกหนูถ่ายภาพใช่ไหมถ่ายภาพไปเรื่อยไม่มีใครเก็บภาพเนาะ ยัดใส่ลึกหน่อยยัดใส่ลึกหน่อยยัดใส่ลึกหน่อย เดินหน้ามาอีกเดินหน้ามาอีกถึงถนนนะครับถึงถนนโอเคถึงแล้ว อ้าวครับเอาละขบวนหยุดแป๊บหนึ่งฮะ ขบวนหยุดให้เอา เรือนไทยใส่ให้เรียบร้อยนะครับ อ้าวเดินได้ครับเรียนนะครับเรียนเชิญครับ ยังไม่สุดเดี๋ยว หยุดแป๊บหนึ่งหยุดแป๊บหนึ่งฮะผู้สายพร้อมเนนถอยหลังมาเนนถอยหลังมา โอเค เอาผ่อนไป นะเดินผลักหลังบ้างก็ได้ครับนะฮะถ้า สองแถวสองฝั่งเลยนะฮะปรับเป็นสองฝั่ง ครับ ปรับเป็นสองฝั่งนะครับ ขอบคุณนะท่านผู้มีเกียรติที่ไปส่งคุณแม่หล่อกัน ครับพยายามลูดเดินหน้าครับนะ ม้วนไว้สองรอบไหมข้างหลัง 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 ครับชีวิตคนเราครับมีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตาย หนีไม่พ้นนะครับอย่างพระคุณเจ้าท่านได้กล่าวไว้ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น ครับไม่มีใครหนีพ้นนะครับ เพราะนั้นเราก็ต้องดูแลสุขภาพนะครับ เมื่ออยู่บนโลกใบนี้ นะ 1 2 3ครับขอบคุณพวงหรีดที่นำมานะครับในการ เคารพศพท่านสมบูรณ์จริตงามครับนายกเทศมนตรีตำบลวันยาว สมาคมชาปนกิจลูกเสือชาวบ้านอำเภอขลุง ครับทีมงานคุณเปิ้ลนะครับคุณเทพเขมนัส หรือเจเล็กวัฒนาบริษัทกิฟฟารีนสกายไลยูนิตี้จำกัด สมาคมชาปนกิจสงเคราะห์สหกรณ์เครดิตยูเนียนซึ้งสามัคคี และเรือตรีเสกสรรทองศรีครับที่ปรึกษากรรมาธิการ ปัญหาช้างป่าสภาผู้แทนราษฎรครับก็ต้องขอบคุณ ทุกท่านนะที่นำพวงหรีดมาเคารพศพครับ ลูกหลานขึ้นมาเลยครับลูกหลาน ลูกหลานขึ้นบนเลยครับลูกหลาน ครับลูกหลานขึ้นบนเลยครับลูกหลาน 1 2 3
ย้ายจะขวดละ คนหลายคน ลาจะโยนทานข้าวหอม มองหน้าด้วยนะเนี่ย อุ้ยโยนของไปยุ่งเหรอ
ต่ำหน่อยข้างหน้าต่ำหน่อยครับ ลูกทาน ลูกทานมีสลากไหมครับ มีสลากไหม มีเงินพิเศษไหมไม่มีอะไรเลยนะโอเคครับโยนอย่างเดียวไม่ต้องแกะเนาะ ปิดประตูซ้ายขวาครับปิดประตูเลยฮะซ้ายขวาโอเคครับ
ฉลากไม่มีฉลากไม่มีฉลากฉันเอามาหมดแล้ว
เอามารวมกันครับมารวมกัน
เอามานี่เลยมานี่เลย
มารวมกันครับที่ถือถาดมาเดี๋ยวอยู่ตรงนี้ก่อนครับเดี๋ยวให้เขาสอนก่อนให้ลุงสอน เอาเรียนเชิญญาติพี่น้องมา
น้องมานี่เลยครับจะหนีไปไหน
มาญาติพี่น้องมา
จะหนีไปไหน จะหนีก็มาจับลูกทาน
พร้อมนะ
เดี๋ยวจะหนีเข้ามาลูกหลาน ครบแล้วไหมเอา เดี๋ยวเอากล่าวเลยครับ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะขอเดชะ บุญกุศลนี้ ด้วยเนกขัม บารมี ข้าพเจ้า ขอโปรยทาน ด้วยปัจจัยนี้ ขอความสุขในธรรม จงมีแก่ข้าพเจ้า ทั้งชาตินี้ และชาติหน้าด้วยเถิดสา
เอา เวียงหลังบ้าง เอาครับเวียงหน้าบ้าง ไม่ต้องแกะนะครับไม่ต้องแกะ ไม่ต้องแกะไม่ต้องแกะ อ้าวสวัสดีครับท่าน <laughs> ไม่มีครับไม่มีสลากไม่มี
ของเนนของนั่นเขาเลย เขาให้โปรยหรือเขาให้อะไร
เข้ามาดูเลยจ้า
ลูกหลานใครจะดู วาระสุดท้ายแล้วครับ
ป่าแจ๋วเข้าไป เวียนออกอะตรง
ระวังเหล็กนะครับระวังเหล็ก เหมือนคนนอนหลับนะฮะ เอ็กบ้านเลขที่เขาเท่าไหร่เอ็กเอ้ย บ้านเลขที่ใหม่อยู่ที่ขวาโลงอ่ะ339ครับบ้านเลขที่ใหม่ของคุณแม่หล่อ นะครับดิษธรรมนะครับ339อย่าไป นั่นก็คือ แสงไฟแห่งดวงตาของแม่ดับแม่ลาลับจากไปไม่คืนหวน เราอยู่หลังนั่งน้ำตาคร่ำครวญญาติทั้งมวลโศกาด้วยอาลัย แต่ความดีของแม่นี้ยังอยู่เราทุกผู้ยังรำลึกมิห่างหาย จบสิ้นภพจบแสนแดนใดๆเกิดจากไหนขอเป็นลูกหลาน แม่แสนดีครับคุณแม่หล่อดิษธรรมอายุ94ปี วันนี้ซึ่งเป็นวันประชุมเพลิงนะครับณเมรุวัดวันยาวล่าง ตำบลวันยาวอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี ลูกหลานเขาส่งนะฮะส่งเลยครับ นะส่งคุณแม่ครับเรียนเชิญลูกหลานทุกท่าน
การไม่ต้องเอากลับบ้านแล้วนะในการได้แดงอาจารย์น้องใส่ไปในโรงเลย
ครับ ไม่ต้องเอาไปแล้วเนาะ อ้าวไป สู่นิพพานไปสู่นิพพานนิพพานนะ ครับ อย่าเพิ่งไปไหนกันนะครับฟังพระคุณเจ้าสวด หน้าไฟอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับทางเจ้าภาพขอบคุณทุกท่านนะครับ
อีสี่ตัว
เก้าอี้4ตัว เนาะนี่ใช่ เคยเห็นไหมลักษณะ
ไม่
เนาะ ถ้านาวาเอก หน้าลาลักษณะอย่างนี้มัน
ถ้าอยู่ข่าวเขาไม่ไว้ผมสั้น
เลย
เขาไม่ไว้ผมยาว
ก็ถึงว่า
ในชั้นฝึกปฏิบัติไว้
เขาชื่อเสือแต่เขาบอกว่าเพื่อนของมาจริง เขาชื่อเสือ ชื่อเสือชื่อเล่นชื่อเสือการเสือหรืออะไรไม่หลอก
การเสือ เราไปเอก
ว่านาวาเอก1900นะครับรถรับลูกกลับบ้าน
สุขุมังวาเยนังวาปเนตังวายังทุเรวาสสังกิเปตวาอายังวุจติโรปาขันโทสังฆโหอสังฆโหสังฆอิเตนะอสังฆอิตังอสังฆอิเตนะสังฆอิตังสังฆอิตังสัมปยโยตังอสังฆอิตังจะปัญญา
ครับ ครับสำหรับ งาน ประชุมเพลิงนะคุณแม่หล่อดิษธรรมอายุ94ปีนะครับ วันนี้ ซึ่งก็เป็นวันสุดท้ายวาระสุดท้ายของคุณแม่นะครับ ครับทางเจ้าภาพได้ตั้งบำเพ็ญกุศลศพมาตั้งแต่วันที่17ถึงวันที่20ธันวาคม 65นะครับรวมเวลา4คืน ตอนนี้ซึ่งตรงกับวันพุธที่21ธันวาคมเป็นวันประชุมเพลิงครับ เราก็ต้องขอบคุณท่านประธาน พันจ่าตรีเมธา พจเจริญครับรองนายกเทศมนตรีตำบลวันยาว นะฮะซึ่งให้เกียรติท่านทางเจ้าภาพนะเป็นประธานทอดผ้าไตรและ ประธานประกอบพิธีจุดไฟประชุมเพลิงครับกับผมเรือตรีวิสัยพิมพ์มันทองครับเลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลวันยาว นะซึ่งเป็นพิธีกรในงานประชุมเพลิง คุณแม่หล่อดิษธรรมในวันนี้นะครับก็ต้อง ขอจากลาด้วยเวลาเพียงเท่านี้ นะครับวันนี้สวัสดีครับ ครับก็ต้องขอบคุณครับเรือตรีเสกสรรทองศรีที่ปรึกษากรรมาธิการ ปัญหาช้างป่าสภาผู้แทนราษฎรครับที่นำพวงหรีดมาเคารพศพคุณเทพ เขมนัสเจเล็กวัฒนาบริษัทกิฟฟลีนสกายไลน์ยูที่จำกัดครับ นายสมบูรณ์จริตงามครับนายกเทศมนตรีตำบลวันยาวและสท.ตำบลวันยาวครับ ขอบคุณชาปนกิจสงเคราะห์ และสหกรณ์เครดิตยูเนียนซึ่งสามัคคีจำกัดครับที่นำพวงหรีดมาเคารพศพ ขอบคุณสมาคมชาปนกิจลูกเสือชาวบ้านอำเภอขลุง ที่นำพวงหรีดมาเคารพศพขอบคุณทีมงานคุณเปิ้ลนะครับ WCI นะครับ ที่นำพวงหรีดมาเคารพศพครับ วันนี้ทางเจ้าภาพก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ ได้มาร่วมงานบำเพ็ญกุศลศพ คุณแม่หล่อดิษธรรมครับวันนี้กับผมเรือตรีวิสัยพินทองครับเลขานุการ พิธีกรครับก็ต้องขอจากลาด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับวันนี้สวัสดีครับ ขอให้ท่านไปสู่สวงสวรรค์ชั้นวิมาน อย่าได้โศกาดุลด้วยประการใดเลย พร้อมไหมครับ
พอมันทายอะทายก็เข้าทาย
เจ๊หนูไม่เอานะ
ไม่ได้
เอานะ1 2 3
มาใคร
1 2 3ครับเรียบร้อยครับขอบคุณครับ
อ๋อ